ทุกคนอยากดูคลิปแกล้งสาวใช่ไหมล่ะวันนี้ก็เลยจะให้น้องไอซ์ไปเรียนรู้หนึ่งวันเหยียบคันเร่งนิดเดียว
ไม่เหรอ
นิดเดียวนิดเดียว พอ
พี่ซ้อนหนูไหมจับอยู่ใช่ไหม
จับอยู่ เบาๆดิเบาๆ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตบาซูกันอีกเลย เนี่ยผมสำหรับวันนี้นะก็อยากจะบอกว่าหลายคนก็เรียกร้องกันมาให้ถ่ายกับสาวๆอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะวันนี้ก็เช่นเดิมครับเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโล่งๆมหาวิทยาลัยกรุงเทพตลอดไป <laughs> อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเหตุผลที่เราเข้ามาในมอเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าคือหลายๆคนอยากให้ผมแบบเบื่อคลิปพาสาวส่งสาวแล้วใช่ไหมทุกคนอยากดูคลิปแกล้งสาวใช่ไหมล่ะถ้าทุกคนอยากดูคลิปมอไซค์ผมไม่เชื่อนะเพราะว่าที่ผมไปออกทริปฉลอง2 ล้าน sub มาไม่กี่วิวเองน้อยใจมากโอเคเรามาพูดถึงเรื่องวันนี้กันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าน้องที่จะมาถ่ายกับเราคือน้องไอซ์ช่วงนี้มาถ่ายบ่อยเพราะว่าปิดเทอมมันยังไม่เปิดเทอมนะก็เลยมาเจอกันบ่อยหน่อยนะครับสำหรับน้องไอซ์ซึ่งแน่นอนเลยหลายๆคนก็รู้นะครับว่าน้องไอซ์เนี่ยแบบเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนายใช่ไหมล่ะมันก็เลยแบบคือเขาใช้แบรนด์เนมทั้งตัวเรียนมกรุงเทพมหาลัยเอกชนอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยคนอย่างเราๆอ่ะเนาะก็แบบเราก็เกิดมาจากลาดกระบังแขนร่มเกล้าขับเวฟขับโซขับเคสอาร์ขอบ18วันนี้ก็เลยจะให้น้องไอซ์ไปเรียนรู้หนึ่งวันซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะหลอกน้องไอซ์บอกว่าน้องเอาไอซ์มาถ่ายคลิปกับพี่หน่อยพี่จะสอนขับรถคือถ้าเอารถเบนซ์มาให้ฝึกขับเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไปต้องบอกว่าน้องไอซ์ไม่เคยขับรถยนต์ไม่เคยขับอะไรเลยนะเดี๋ยวสอนขับรถเบนซ์เสร็จปุ๊บ จะพาไปถิ่นกำเนิดโมโตพาซ่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าจะมีเวฟหรือ xmax แต่งเฟี้ยวๆงันๆหรือเปล่านะครับทุกคนก็อยากให้ติดตามชมคลิปนี้ด้วยวันนี้ก็มีของนี่มาให้น้องไอซ์ด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆนะโอเคตอนนี้เดี๋ยวไม่เสียเวลาดีกว่าเรารอน้องไอซ์มาหาเรากันเลยแล้วกันเนาะแล้วเราก็ไปสอนขับรถนู่นนี่นั่นกันนะไป โอเคทุกคนตอนนี้น้องไอซ์ก็มาแล้วนะครับนี่ สวัสดีครับพี่สาว อุ้ยตัวสูงจังเป็นนางแบบมันเนี่ย
ดีอย่าไปพูด
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอพี่นานเท่าไหร่กี่วันแล้วเนี่ย
อืมประมาณ2 วันได้ปะ
ไม่ใช่ละ <laughs> คือตั้งแต่พี่พูดไปแล้วหลายคลิปอะว่าคือพี่เนี่ยจะสอนน้องไอซ์ขับรถใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องไอซ์ไม่เคยขับมาก่อน
ใช่
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ไม่เคยขับมาก่อน
เรื่องจริงเรื่องจริง
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าเบรกอยู่ฝั่งไหนคันเร่งอยู่
ไม่รู้
โอเคทุกคนงั้นขอวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไหนบอกจะสอนไง
<laughs> อ่ะ
ไหนบอกจะสอนไง
ไอซ์ถ้าขับไม่เป็นเลยนะมันก็ค่อนข้างยาก
ก็บอกดีเดี๋ยวก็รู้เอง
โอเคมาไอซ์เดี๋ยวเริ่มเลยกดค้างไปเลยกดค้างไปเลย
ค้างยาวๆเลยเหรอ
ค้างยาวๆอุ้ยดูสิทุกคนไอซ์ดูเหมือนเจ้าของรถกว่ากูอีกเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน fit check fit check มีอะไรบ้างครับแต่งตัววันนี้
แต่งตัวดีนะคะเสื้อของลุคบุ๊ก
ลุกบุ๊กคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แบรนด์เป็นแบรนด์เสื้อ
กี่บาทครับเนี่ย
ประมาณพันนิดๆเองค่ะ
อุ้ยแพงไปป่ะเสื้อของลุกบุ๊กนะครับแล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็กระเป๋าเฟนติค่ะ
อุ้ยกระเป๋าเฟนดี้กี่บาทครับเนี่ย
จำไม่ได้ซื้อนานมากแล้ว สร้อยจำไม่ได้เหมือนกันซื้อตามบอนยอง
อุ้ยวันยองแล้วมีอะไรอีกเนี่ยรองเท้า
ที่แพงที่สุดน่าจะเป็นผมนะคะตอนนี้
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้ขึ้นฝั่งนั้นทำไมหลังเรามาสอนขับรถ
อ้าวโอเคโอเค
โอเคสื่ออ่ะรถพร้อมละ
โอเค
เดี๋ยวไอ้สื่อขึ้นเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นฝั่งนี้ อะไร
ร้อนเนี่ย
มันจะร้อนได้ไง
เปิดแอร์เถอะ
สตาร์ทเลย เข้ามาก่อนเดี๋ยวบอก คาดเข็มขัดก่อนเพื่อความน่ารักแล้วไงต่อที่สอนเหยียบเบรกเบรกอยู่ไหนใช้เท้าไหน
ขวา
เหยียบเบรก
อ๋อเบรกคือตรงนี้
ใช่เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ปุ่ม
ขวาอยู่ฝั่งนี้เหรอ
อยู่นี่ปุ่มอยู่ตรงนั้นกดปุ่ม
สตาร์ทยังไงอะตัวพี
ไม่ใช่มันจะมีปุ่มกลมๆอยู่อ่ะขวามือ
อ๋อเจอแล้วปุ๊บ
โอเค อุ้ย
เฮ้ยกลัว
เอาง่ายๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเบรก
เออ เบรกนี่
คือฝั่งซ้าย
แล้วถ้า เบรกคืออ๋อที่หนูเหยียบอยู่เนี่ย
เบรกคือตรงกลาง อันนี้เราจะเอาแค่เดินหน้าก่อน
โอเคโอเค
เหยียบคันเร่งนิดเดียว
เนี่ยเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว พอ เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
พี่ทำไงอะ
อันนี้เอาขาไว้ที่เบรกตลอดเวลานะ
กลัว โอเค
เอาขาไว้ที่เบรกตลอดเวลา
เฮ้ยหนูกลัว
โอเคแล้วลองเลี้ยวนี้หน่อย
หนูกลัว
เลี้ ยวนี้หน่อย
เฮ้ยหนูจะเลี้ยวได้เหรอเนี่ย อ่ะเลี้ยวแล้ว
โอเคเราแค่นี้เราแค่นี้ประมาณนี้
แล้วไงต่อ โอเค
เราเบรก
เบรกเหรอ
เบรก
ดู
เลย
ค่อยๆใช่ไหม
เบรกเลยเบรกเลยเบรกเลย
โอ้ เออ
โอเคเบรกเลยเบรก
หนูไปเอ้าเบรกต้องเบรกค้างเหรอ
เบรกค้างไว้โอเคแล้วกดไหน
โอเค
park อยู่ไหน
นี่
park แล้วมันดี
นี่เอานี่
กด
อ๋อกดเลยเหรอโอเค
โอเคนี่แหละ
โอ้ยกลัวกลัว
ถือแล้วลงเดี๋ยวพี่กลับรถให้แล้วเราจะนี่เรา
โอเค
ตายสุดละ
เฮ้ยร้อนแล้วนะพี่
ขึ้นเลยเร็วๆ
เอาค่ะ
ไอ้สื่อขับไงไอ้สื่อยังขับไม่ได้เลย แต่ว่าพี่มีอะไรรู้ปะ
มีอะไร คืออะไรอ่ะที่เป่าผมเหรอ
ทุกคนดูแดด แดดร้อนมากแต่ว่า โอ้โห
แล้วทำไมพี่ไม่เอามาให้หนูใช้ตั้งแต่แรกอะ
อะไร
ทำไมไม่เอามา
อันนี้ของพี่ไม่ใช่ของไอ้สื่อ
อ้าว ของพี่หนูก็ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวขอใช้หน่อยได้ไหมร้อนอ่ะขอเป่าแบบให้
เอาถ้าผ่านรอบนี้พี่มีให้อันหนึ่งเป็นของไอ้สื่อเลย
จริงเหรอ ให้ของหนูเลยใช่ไหม
ให้เลยกลับบ้านได้เลย
เอาดีๆมีจริงไหมเนี่ย
มีขับทำยังไงรอบนี้จะไม่พูดนะถ้าขับได้เดี๋ยวพี่ให้
อ่า เหยียบเบรกก่อนใช่ไหม
อ้าวถามทำไมอ่ะถามทำไมล่ะ
เปลี่ยนเกียร์หรือเหยียบเบรกก่อนนะใบ้หน่อยดี
ทุกการเปลี่ยนเกียร์ต้องเหยียบเบรก
การเปลี่ยนเกียร์อ๋อต้องเหยียบเบรกก่อนถ้างั้นปุ๊บ
แล้วเป็นเกียร์อะไร
ดีอึ๊บ
เกียร์ D อันนั้นมันเกียร์ R โอเคอันนี้เกียร์ D แล้วไงต่อ
เหยียบเบาๆเนาะ
เบาๆนะเบาๆโอเคพอ
โอ้โอ้ หนูยังไม่เหยียบแค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ เราปล่อยไหลไงอันนี้เราให้เรียนรู้รถก่อน
อ๋อ
แล้วถ้าฝึกแรกๆอ่ะเท้า standby ที่เบรกก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเหยียบนะไปเรื่อยๆเผื่อมีอะไรฉักฉุนเราลองเหยียบคันเร่งนิดนึงก็ได้นิดเดียวไปนิดเดียวเห็นนะมันก็จะค่อยๆไป โอเคเอาเท้าเรา standby ที่เบรก เราชิดซ้ายนี่ก็ได้ ซ้ายซ้ายซ้ายโอเคเบรกเลยเบรกเลยโอเค แล้วกดอะไร
กดนี่นะพี่
ไม่ใช่นะมันดี
โอเค
โอเค ไม่น่ารอดเดี๋ยวพี่มีของขวัญมาให้ดีกว่า
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาก่อนไหนไหนไหนลองแบบถ้าพี่จะมีของขวัญลองอ้อนนี่แบบลองอ้อนดิแล้วแบบเวลาอยากได้ของขวัญแล้วทำไง
อ่ะ ได้เหรอ อยากได้อ่ะ <laughs> อยากได้ไง
เอาวันนี้พี่มีของมาให้อันนี้ของพี่นี่ Jisu Life แกะเลย
อุ้ยสีชมพู จริงเหรอ
ใช่เรียกสีให้เหมาะสมกับไอซ์เลยเนี่ย
พี่รู้เหรอหนูชอบสีชมพูอ่ะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนดูซิข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
นี่ถุงเหรอถุงใส่
มีถุงผ้า
สายชาร์จ
นี่แล้วก็มีที่ห้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะไปขับกันต่อนี่ตัวนี้ก็คือนี่นะทุกคนตัวนี้เป็นของ Jisu Life นะครับนี่ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าของพี่อ่ะแบต 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้ 15 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็เต็มละนี่ของไอซ์นี่เดี๋ยวมาโชว์กล้องหน่อยนี่ทุกคนอันนี้ของผมอันนี้ของไอซ์จะเป็นสีชมพู นี่เห็นไหมน่ารักมากแล้วก็มีสายคล้องมาด้วยเห็นไหมเดี๋ยวให้รีวิวตัวเครื่องนิดนึงตัวนี้จะเป็นจอนะครับนี่ปุ่มเปิดก็อยู่ตรงนี้สามารถปรับได้ถึง100ระดับพัดลมอะไรปรับได้100ระดับนี่เดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ตรงนี้ แรงมาก เหมือนไดร์เป่าผมอะและคือที่สำคัญคือแบบเย็นสบายมากอะทุกคนอันนี้ทุกคนดูนะว่าแรงไม่แรง คืออยากจะบอกว่ามันแรงมากอะโอเคอันนี้ให้ของไอสื่อแล้ว อันนี้คือให้กลับบ้านเลยนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็น item เดี๋ยวพี่ถือให้ไอสื่อลองขับอีกสักตาหนึ่ง โอเคไหม
โอเค
โอเคไป
โดยพัดลมรุ่นที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น JisuLife Pro 1S นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เย็นสะใจมาก มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมบอกเลยนะครับว่าชาร์จแค่ 2 ชั่วโมงใช้ได้ยาวนานถึง 15 ชั่วโมง แถมเขายังมีจอดิจิตอลแสดงสถานะแบตเตอรี่และแรงลม และบอกเลยนะครับว่าแรงลมสามารถปรับได้ถึง 100 ระดับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกัน 2 สีนั่นก็คือสี Dark Gray แล้วก็สี Light Gray นะครับ ส่วนรุ่นของน้องไอซ์นะครับเห็นสีชมพูน่ารักขนาดนี้เขาคือ JisuLife Pro 1 นะครับ มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ 3,600 มิลลิแอมชาร์จ 2 ชั่วโมงสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง และที่สำคัญมีจอดิจิตอลบอกสถานะแบตเตอรี่และแรงลมเหมือนกัน แถมเขายังมีสีให้เลือกถึง 4 สี นั่นก็คือสี white สี pink สี blue และสี green บอกเลยว่าสีสวยทุกสี ซึ่งใบพัดเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 15,000 รอบต่อนาที ยังมีชิปประมวลผลเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์และใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไปคลิกซื้อกันได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไอซ์สึไปที่ร่มเกล้านะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเมื่อน้องไอซ์สึขับมอไซค์เนี่ยมันจะเป็นยังไงไอซ์สึเคยขับมอไซค์มาก่อนปะเนี่ย
ปั่นจักรยานมอไซค์เคยนั่งข้างหน้า
เอาดีๆใช่เหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรถามอย่างนั้นแหละโอเคไปทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนนี้
จะพาหนูไปนั่งมอไซค์ปะเนี่ย
ไม่ใช่คนน่ารักอ่ะดูดิแล้วเหมือน เนี่ยมาจากผีเลยอ่ะ
หนูเปลี่ยนชุดได้ไหมเป็นชุดสีชมพูจะได้เข้ากันเลยเนี่ย เนาะ
มันจะเข้ากับรถพี่ด้วยดิ
เอ้ย เข้าเลย
โอเคไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปลองขับรถคันอื่นดีกว่าทุกคนผมมาเดินสยามไม่ได้ผมเจออะไรแหม
ได้
นี่ทุกคนแบบเดียวกับที่ผมใช้เลยตัวนี้เป็น Jisu Life นะครับผมเป็นพัดลมแบบพกพาบิลกินเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะทุกคนนี่ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนรับรองว่าวัสดุดีนะครับปลอดภัยแน่นอนไม่กองแกงนะตัวนี้ใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ description ของคลิปนี้นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ทุกคนหันไปดูสิที่ไหนหันไปสินี่คือรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังสกูลนะครับผมที่ผมเคยมาเรียนไอ้สื่อรู้จักหรือเปล่าไฮโซย่านร่มเกล้านะ
อืม รู้จักพี่เล่าให้ฟังบ่อยแล้ว
ทุกคนตอนนี้ผมมาที่
โรงเรียน
โรงเรียนนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาขับรถธรรมดาที่พี่สอนขับเบนซ์ไปเห็นนะเมื่อเช้าคือถ้าจะให้ขับเบนซ์มันก็ธรรมดาเกินไปไงถ้าสมฐานะหน่อยมันก็ต้องคันนี้แล้วแหละตามมาดู
อืม อืม
Taking down my hair, got your eyes on me. You need it, you want it, but can you handle this? This lollipop is poppin', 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 pop. This lollipop is.
โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคือวันนี้ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วไงเพราะมี Jisu Life ตอนนี้แบตที่เหลือ 33% นะชาร์จไว้2วันแล้วเนี่ย
แบบหนูเลยเยอะเลย
ให้ทุกคนดูว่าแรงไม่แรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับรถคันนี้หน่อยดีกว่าเคยเห็นไหมเนี่ยรถคันเนี้ย
เฮ้ย ยังเลย
อันนี้คือ xmax นะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้คือแรงมาก
แรงมากเลยเหรอ
ใช่ปกติตอนแรกพี่ว่าจะสอนให้สื่อขับเวฟไงแต่ว่าเวฟมันมีเกียร์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนดีกว่า
แต่ว่า ได
เอาง่ายๆถ้าใครอยากดูไอ้สื่อขับเวฟนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยว
้
EP หน้าจัดให้แต่วันนี้เดี๋ยวเอาเกียร์ออโต้สบายๆก่อนไอ้สื่อคอม
อะ
โอเค รู้ยังว่าไหนคือไหนอันนี้คือคันเร่ง
เนี่ย
อันนี้คือคันเร่ง
เราต้องอันนี้ไปข้างหน้าใช่ปะ
ใช่อันนี้คืออะไร
อันนี้คือกดหยุดเบรก
เบรกใช่เคยขับจักรยานแล้วคล้ายๆกัน
แล้วสตาร์ทยังไง
สตาร์ทเหรอปุ่มสีแดง
นี่หรอกดได้เลยเหรอ
ใช่มันต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนร้อนไหมคะ
ร้อน
สปอนเซอร์หลักของวันนี้ ให้ทุกคนดูว่าแรงไม่แรง
อ๋อ
เสียงลมอุ้ย
ตรง
ทำไมทำอย่างนั้นนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการสอนน้องไอซ์ขับมอเตอร์ไซค์กันดีกว่าอ่ะขั้นตอนแรกเอาขาตั้งขึ้นก่อนขาตั้งอยู่ฝั่งนี้ลองดูว่าขาถึงหรือเปล่า
อืม
อุ้ย
เฮ้ยกลัว
หนักวะ เอาขาตั้งขึ้นก่อนเตะขึ้นเตะไปข้างหลังกำเบรกใช่
อย่างเงี้ย
แล้วก็กดอันนี้ลงกดสีแดงลงใช้มือเดียวกันก็ได้นิ้วโป้งอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอเอาลง ยังไงต่อ
กดค้างสิลูกอ๋อลืมบิดกุญแจ
เอา
หนังสือพี่กลัวเนี่ยเอาง่ายๆ
หนูก็กลัวตอนเนี้ย
คันนี้แต่งไปเกือบ 200,000 ถ้าล้มไอซ์จ่าย
เอาดี
<laughs> โอเคอ่ะสตาร์ทกำเบรกสตาร์ทเดี๋ยวเพิ่งบิดนะ
ๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอ
กดตรงนี้ลง
นี่ มันไม่พุ่งใช่ไหมน่ะ
ก็อย่าบิดนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้กดค้างกดค้าง นี
แล้วไง่ต่อ แล้วไงเร็วๆ
เฮียกูกลัวว่ะเดี๋ยวมันจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรให้หนูใส่ป้องกันเหรอ
หมวกกันน็อกเยี่ยวแมว
นั่น กินมันชีแมวอะชีหมาชีแมว
ลองบิดเบาๆบิดเบาๆไปตรงทางตรง
อย่างเงี้ย
อุ้ยมันแรงมากเลยนะโอเคอ่ะค่อยๆบิดค่อยๆบิด
เฮ้ยเอาดี แล้วถ้าจะหยุดอ่ะ
ถ้าหยุดก็เบรกไงค่อยๆนะไปดิ
อันนี้เหรอปึ๊บ เดี๋ยวเพิ่ง
บิด ห้ามเลี้ยวแรงนะเพราะรถมันหนักโอเคค่อยๆไป เบาๆเบาๆเบากว่านี้เบากว่านี้
หยุดยังไงอ่ะ
เบรกหยุดก็เบรกดิ
ได้ยัง
ไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวพี่กลับรถให้ดีกว่า
เฮ้ย
ใช่ข้างๆมันจะประมาณโอเค
แล้วไงต่อ
แล้วก็
จำอันนี้ แล้วก็
กำมานั้นแล้วก็อันนี้ลง
อึ๊บ
ค้าง โอเค
อ่า
ท่องเอาไว้ในใจมีสติเกือบ 300,000
หนูเอาขาขึ้นได้เลยได้ปะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนกูเสี่ยวตายเหมือนกันนะ
หนึ่งพี่ซ้อนหนูเลย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนดิเอาทางตรงก่อนไป
เราเล่น พี่จับอยู่ใช่จับอยู่ใช่ไหม
อย่าแรงนะ จับอยู่ เบาๆดิเบาๆ เบาๆ เบาๆ
อ่า
เห็นเสานั้นปะเห็นเสาสีส้มปะถึงแค่ตรงนั้นแล้วเบรก
ได้
ห้ามล้มนะ
ได้
อันนี้มั่นใจนะ
อืม
ค่อยๆนะโอเค3 2 1ไป ไปเลย เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
ได้ไหมอ่ะ
อย่ามองกล้องทางตรง โอเคไปตรง ไปเรื่อยๆ โอเคเบรกเบรกขาลง
ได้ปะ
เฮ้ยได้อยู่ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอฝึกน้องไอซ์อีกสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่ายังไง
โอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปฝึกมาโหตอนนี้ก็จะมืดแล้วใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้แน่นอนนะว่าผมเนี่ยคือเคยทำคลิปสอนขับรถเนี่ยได้ประมาณล้านวิวอะถ้าผมจะมาสอนก็ค่อนข้างที่จะง่ายเวลาพี่สอนเข้าใจง่ายไหม
อืม เออ ง่ายอยู่
เห็นไหมล่ะ
ง่ายง่าย
เห็นไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ได้ยากไงเดี๋ยวดูว่าผลลัพธ์ลูกศิษย์ผมเป็นยังไง เดี๋ยวพี่บอกทางขับตรงไปก่อน
ฮึบ กระโปรงจะเปิดไหมอ่ะ
เป็นไงครับทุกคนบอกเลย skill การสอนของผมอะโคตร
เฮ้ยได้วันเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กลัว จะชนคนไหมเนี่ยพี่พิซซ่า
ไม่ชนไม่ชนขับดีๆ
โอเค มันถูกเฮ้ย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 
โอเคขับไปเรื่อยๆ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 
เฮ้ยเสียวอะเสียว อะไรนะ
แล้วก็เลี้ยวขวาหน้าเลี้ยวขวาหน้า
เอ้ยเฮ้ยทำไมมันกระตุกอะ
เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
เฮ้ยเลี้ยวอย่างนี้เหรอ
โอเคเลี้ยวไป
เลี้ยวนี้ใช่ปะ
อย่าเลี้ยวเยอะอย่าเลี้ยวเยอะเบาๆอย่าเลี้ยวเยอะโอเคขับตรง
เฮ้ยเฮ้ย โอเค ตรงนะ
โอเคตรงโอเคนี่แหละ
เฮ้ยใครอะพี่พิซซ่า
อุ้ยเด็ก
เราต้องหยุดไหม เราต้องหยุดไหมอะ
ไม่ต้องไปเลยตรงไปขับไปขับไป
ต้องรอ
นี่ไปเลยอันนี้ไม่สูงไม่สูง
อ่ะเอ้ยเอ้ย เออ โอ้ยเสียวอะทำไมทางมันน่ากลัวจังอะ
ไม่น่ากลัวขับไปขับไป
หรอ ปึ๊บ
ขวาหน้าชะลอนิดหน่อย
เนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วก็โค้งกลับไปด้านโน้น
ปึ๊บ
อุ้ยอย่าขาลงพี่กลัว
กลัวอะไรพี่
โอเคแล้วก็วนวนวนไปที่เดิม
ฝั่งเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้หัวยุ่งเลย
เอาขึ้นมา
พี่จะขับเหรอ
ใช่
พี่ขับเป็นใช่ไหมเนี่ย
ขับเป็นเอ้า
ตอนนั่งนะมันทำไมมันแปลกๆโอเค
เป็นไงเข้าเป็นไงวันนี้สอนยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
แต่ก็แอบเสียวอยู่
มันหนักอ่ะ
ใช่มันหนักรถมันใหญ่อะ
ใช่
เสียดายถ้าไอ้สื่อบอกว่าชอบพี่ก็จะได้ซื้อให้คันหนึ่ง
เออ
อ่ะ
ชอบจะได้ขับง่ายๆสะดวก วันนี้เต็ม10ให้หนูเท่าไหร่ฮะ
อะ
วันนี้เต็ม10ให้หนูเท่าไหร่
20เลย
20เหรอ
เต็ม30นะหัก 10% เพราะว่ารถเบนซ์แต่ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าเก่งมากถือว่าขับแสดงว่าอะไรที่มันได้ง่ายเนี่ยมันจะเหมาะกับเรา
อ๋อเออ
คันนี้แหละเหมาะ
คันนี้แหละใช่ไหม
อยากได้ป่ะเดี๋ยวซื้อให้
ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะอยากได้
โอเคครับทุกคนโอเคครับทุกคนเป็นไงวันนี้ฝึกชอบคันไหนมากกว่ากัน
ซื้อให้ด้วยนะ คันนี้ขับง่าย
<laughs> คือตอนแรกพี่จะให้น้องไอซ์เนี่ยขับเวฟแต่ว่ากลัวไงเพราะว่ามันเป็นเกียร์ตีนอะแบบตอกแตกตอกแตกตอกแตกอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ
ก็เลยเอาคันนี้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะฮะถึงจะอากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรครับนี่มาดูใกล้ๆนี่เพราะมีตัวนี้นะครับ JisuLife ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมตัวนี้ 3,500 มิลลิแอมนะครับตัวนี้ชาร์จแค่ 2 ชั่วโมงใช้งานได้ 15 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ชาร์จ 2 ชั่วโมงใช้ได้ 12 ชั่วโมงยาวนานมากแล้วก็ที่สำคัญมีจอ LED ตรงนี้ราคาหลักร้อยถึงหลักพันเองของผมพันต้นๆใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ส่วนถ้าคลิปหน้าใครอยากให้ผมไปขับเวฟพาไอซ์ไปสอนขับเวฟก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับโอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามน้องไอซ์ด้วยโอเคครับทุกคนไปลาไปก่อนครับบ๊ายบาย